สวัสดียามฝนตก ดูอ้วนซะก่อน มอคค่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร ทำอะไรหาของกินเหรอ อืมยังไม่ได้ลงคลิปช่องอ้วนเลยเนี่ยเอะเอาหน่อย ตามติดชีวิตมอคค่า ทำอะไรลูกเช้านี้ ฮะอ้วน เริ่มมีแฟนคลับแล้วนะไหนนะ นะ <laughs> สบายดีไหมผมชื่อมอคค่าครับ <laughs> อ่ะเดินเล่นเดินเล่น เดินเล่นโนสปริงอ่ะถ่ายติดป้าหน่อย
อืม
<laughs> ลงช่องมอคค่า
โอ้ นกพิราบบ้านเราเยอะนะ
เยอะสิ
บ้านอื่นไม่ไม่ไปก่อ
มี เยอะแยะบ้านอื่นเขาก็มีเหมือนกัน ฟิง มองหน้าทำไม ฮะมองหน้าแม่ทำไมฮะอ้วน เดินไปไหนเนี่ย หืเดินไปไหน เดินออกกำลังกายเหรอ ฮะ เดินออกกำลังกาย
เอาแล้วเราเปิดทำไมอ่ะ ไฟอ่ะ
ไหน อ๋อตอนนั้นอัดคลิป เลยเปิดไฟให้สว่าง <laughs> น่ารักจัง ไปไหนดี ไปไหนดีคะ ไปไหนดีไหนลูก มาเดินเล่น
ให้มันพูดตอบบ้างเด็
ออกกำลังกายหน่อย
นะ
ออกกำลังกายหน่อย อืม สองนาทีครึ่ง สองนาทีครึ่งพอไหม อ่ะอ่ะ อ่ะ เดินต่อ เดินต่อ โอ้ยอ้วนอย่าเพิ่งเดินไกลสิอ้วน โอ้ยอย่าไปเดินเที่ยวรกๆสิลูก โอ้ยอ้วน อ้าวยกขาโอ้ยยกขาเก่งจังไม่ล้มด้วย โอ้ตามติดชีวิตมาฆ่า เดินตุดบิด โอ้ยแล้วไม่จะถ่ายไงเนี่ย ไปอยู่ใต้เนี้ย พอละ